สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ เพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดออเรนจิเพื่อนจ๋า ก่อนที่จะรับประทานเพื่อนจ๋าฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเพื่อนจ๋า ช่วงนี้ก็จะเหงาๆหน่อยเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนจ๋ามา แซ่บๆเหมือนกันเพื่อน ผักแก้มแล้วก็มีด้วยเพื่อนจ๋า ใบชะพูผักกระถิน โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วมา ตอนแรกร้อนแล้วเพื่อนจ๋า เอาไปเอามา ไม่ร้อนแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะใช้มือด้วยใช้ช้อนส้อมด้วยเด้อโอ้นี่เห็ดออเรนจ์ ช่วงนี้หน้าเห็ด แซ่บ ได้ไหม โอ้ ฝีมือวันนี้ เพื่อนจ๋าขออนุญาตใช้มือเด้อ หยุมในบัดนึงขออนุญาตหยุมเพื่อนจ๋า แซ่บ ใส่ผักกระแยงใส่ผักกระแยงหอมมาก หอมหอม Signature เม็ดกระถินเพื่อนจ๋าแกะไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็กินได้ น้องๆสตอ หรือว่า ไม่เหม็นเท่าสตอเดิมเพื่อน วันนี้แกงหน่อไม้อร่อยมาก เนี่ยข้าวเหนียวนี่แซ่บเลยนะ ใบชะพู กินแบบว่า เป็นยาเพื่อนจ๋า สมุนไพร ดอกกระเจียว เอาไว้หนีบไม้เฉยๆ หลายวันละ ยุงอย่าเพิ่งกัดนะ ยุงอย่าเพิ่งกัดจ้ะ ไม่มีข้าวเพื่อน ข้าวเบิด ข้าวหมด ไม่มีข้าว ไม่มีข้าวกิน แต่รีบตุน อุ้ยตักเยอะมากจะกินหมดไหมเนี่ย มาก ผักกระแยง ผักกระแยงจ้า เออ ขม อือหือ กินไหม พริกโดด เพื่อน เจอพริกโดด กระถินอ่อน ใบชะพลู เห็นใบชะพลูแล้วอยากกินรู้ไหม เห็นใบชะพลูแล้วอยากกินแล้วนี่ ยำแหนม ยำแหนม อุ้ย อยากกินยำแหนม เห็ดเผาะหมด หาไม่ทัน เกิดไม่ทัน ชอบ เมนูบ้านช่วงนี้หน้าฝนเพื่อนจ๋า โนเมนู โอ้ แซ่บคัก เพื่อนๆจ๋า ฟินเฟอร์ โอ้ย ผมเข้าปาก ผมเข้าปากแซ่บคัก ตักเยอะมาก อิ่มแล้วเพื่อนจ๋า เดี๋ยวกินภาคสอง โอเคค่ะเพื่อนจ๋า อิ่มแล้วเด้อ แสบท้องแล้วด้วย เดี๋ยวกินภาคสองตอนเย็น ต้องขอตัวลาไปก่อนเพื่อนจ๋า ถ้ากินไม่สุภาพ กินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ